อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ สรุปว่าทำได้โหลเดียว
ปีนี้เนี่ยผมมาค่อนข้างช้านะครับสำหรับการดองบ๊วยแล้วก็ทำตัวเซียนเกินไปนะครับเพราะว่าลวกโหลแล้วโหลแตกคือปกติอะลวกแล้วมันไม่เคยแตกเลยนะครับรอบนี้แตกเลยแล้วก็ถ้าใครอยากจะดองบ๊วยนะครับให้รีบด่วนๆเลยนะเพราะว่าถ้าหมดเดือนนี้ก็คือไม่ค่อยดีแล้วอันนี้คือผมสั่งไซส์จัมโบ้มาจากสวนที่เชียงรายเลยนะมาแบบกำลังดีเลยคือเวลาได้มาลูกเขียวๆหอมๆอย่างเงี้ยมันต้องเอาไปแช่น้ำประมาณ30นาทีก่อนนะครับให้ยางมันออก
กินของปีที่แล้วรอนะครับ จะพยายามไม่อารมณ์เสีย
เรื่องของเรื่องนะคือวันนี้ขนส่งเขาไปส่งบ๊วยผิดที่
เขาบอกว่าถ้าใช้แบบบ๊วยเหลืองๆอะมันจะหอมกว่านะครับ แต่ว่า ใช้บ๊วยเขียวก็ได้เหมือนกันนะเอาจริงๆคือมันไม่รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้หอมต่างกันมากเท่าไหร่เพราะว่าปกติกินเข้าไปก็เมาเหมือนเดิม
ก็พูดถูกไปพวกรสสัมผัสความหอมอะไรเงี้ยได้แค่ช่วงแรกเท่านั้นแหละหลังจากนั้นนะคือลื่นปื๊ดเอาขั้วออกแล้วก็เช็ดให้แห้งนะครับ
ลูกไหนมีแผลก็ไม่ชัวร์ก็ทิ้ง อย่างเงี้ยทิ้งได้เลย
ก็หมดละจริงๆไม่มีอะไรมากแล้วก็ฝากไว้เรื่องโหล
เวลาฆ่าเชื้อนะครับ ก็อย่าเอาน้ำร้อนราดลงไปเลยนะดูอย่างเงี้ย อย่างนี้มันเป็นรอยร้าวเลยนะครับ ก็เลยไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวรอโหลใหม่ เราก็ว่าเราเซียนไง
ก็ใช่ไงปกติผมทำนะ5ปีไม่เคยเป็นเลยเพิ่งมาเป็นปีเนี้ยแล้วก็จริงๆอะผมอยากจะแบ่งปันด้วยซ้ำนะครับว่าใช้อันไหนแล้วมันอร่อยที่สุดอะแต่ว่าตอนนี้รอให้มันถูกกฎหมายก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดกันให้ดูตรงๆเลยยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่ยังมาดูอยู่นะครับเด็กๆในวันนั้นที่ดูอยู่ตอนนี้คงโตพอจะดองได้แล้วแหละส่วนผมดองจากตอนที่เป็นวัยรุ่นตอนนี้เป็นอีแก่อันไหนที่ล้างแกะคั่วแล้วฟรีซไว้ได้นะครับพร้อมแล้วค่อยมาทำครับอ้ำ
ก็ เรียบร้อยนะครับ ปีที่แล้วไม่อร่อย ยังไม่ทำก็คือ